สวัสดีครับวันนี้ผมสั่ง เขาเรียกว่าถาดรองคีย์บอร์ด สำหรับหนีบโต๊ะ คือโต๊ะเนี่ยคือโต๊ะคอมเนี่ยมาตรฐานเดี๋ยวนี้มันจะสูง 75 เซนติเมตร แล้ว มันสูงไป เวลาเรานั่งเนี่ย เราวางมือวางอะไรมันจะสูง แล้วผมไม่ถนัดผมก็เลย อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ประกอบนะครับ จะเป็นตัวยึดก็คือหลักๆนะ ก็จะเป็นตัวมันจะหนีบ ด้านหน้าเนี่ยเข้ากับขอบโต๊ะ แล้วเราก็จะวางถาด ไปข้างในนะครับเป็นอย่างนี้ เนี่ยวางถาดไปข้างใน แล้วก็มีคู่มือมาพร้อมเดี๋ยวผมจะประกอบแล้วค่อยดูอีกทีตอนเสร็จนะ ตรงนี้เป็นชุดรางเลื่อนนะครับเหล็กตรงเนี้ยหนามากเป็นโลหะทั้งหมดแล้วก็พ่นสีมาดีมาก ตัวเนี้ยเป็นลูกปืนนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นลูกปืน รางลูกปืนอย่างดี ผมคาดหวังไว้ว่ามันจะต้องดีมากๆแน่ๆ วิธีประกอบนะครับก็เดี๋ยวเอาตัวนี้ นี่นะ มาใส่เข้ากับด้านใต้ของฐานตัวนี้คือตัวนี้เป็นชิ้นเดียวมาดูง่ายๆตัวนี้เป็นชิ้นเดียวดูง่ายๆ เราเอานี้มาใส่ประกอบตรงนี้ นะครับจากนั้นก็ เอาตัวนี้นี่คุณจะเห็นว่ามันมีคุณจะเห็นว่าของชิ้นนี้มันมีแค่4ชิ้นนะครับมันจะเป็นคู่อันนี้คู่หนึ่งของด้านซ้ายคู่หนึ่งของด้านขวา เราก็ติดตั้งมันลงไป อย่างนี้นะครับอย่างนี้ แล้วก็เอานี่วางนี้ใช่ไหมนี่ แล้วก็ เอาน็อตยึดเข้าไป พอประกอบปั๊บพอประกอบเสร็จแล้วคุณจะเห็นว่าส่วนนี้อยู่ตรงนี้ นะครับแหวน นี่ แหวนที่ผมใส่ไปตอนแรกจะอยู่ตรงนี้ แล้วน็อตก็ใส่เข้าตรงนี้เราจะได้ชิ้นนี้มาละ จำนวนทั้งหมด2ชิ้น นี่ ซึ่งมันน่าจะเป็นสภาพนี้นี่ สภาพจำลอง เรามันจะอยู่สภาพนี้ที่โต๊ะ นะครับ ทีนี้เราก็มาดูแผ่นนี้ต่อ นี่ก็โคตรหนาโคตรหนักเหล็กตันๆเลย ตัวนี้เนี่ย ประเดี๋ยวมันจะมีการประกบขึ้นอย่างนี้นะครับประกบอย่างนี้นี่ อย่างนี้นะสภาพแล้วมันก็จะหนีบเข้าโต๊ะตรงนี้ ดังนั้นตรงนี้เนี่ย ติดแผ่นกันรอยให้เรียบร้อยครับมี2แผ่น ของ 3M นี้ติดให้เรียบร้อย แน่นอนว่าด้านบนมีแผ่นกันรอย ด้านล่างก็มีแผ่นกันรอยเหมือนกันครับตัวนี้เห็นไหมว่าตรงนี้มันจะเป็นเหล็ก เดี๋ยวเราเอาตัวนี้มาใส่ห้อยลูกยางอยู่ แล้วสวมเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับสวม ประมาณนี้ นี่อย่างนี้ นะครับเป็นยางแผ่นยาง ตอนนี้เราก็ได้ชิ้นส่วนหลักๆ4ชิ้นนะครับ1 2 3 4แล้วก็มีตัวนี้ตัวหนึ่ง5ตรงนี้เราจะยึดอันนี้เข้ากับตัวนี้ครับ อย่างนี้ ซึ่งเราใช้น็อตตรงนี้ มันจะเป็น น็อตหกเหลี่ยมเขาก็กลัวว่าเราไม่มีเขาก็แถมให้ตัวหนึ่ง ทั้งหมด4ตัวยึด2ด้าน ตอนนี้ก็เกือบสำเร็จละ สภาพจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะอยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราเอาไม้เดี๋ยวผมจะ เอาไม้มาติดตั้งละ โดยการที่ ไม้จะมาอย่างนี้นะครับจะวางอย่างนี้ นี่อย่างนี้ แล้วก็ ข้างใต้จะมีรูที่น็อตเขาเตรียมน็อตไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันจะมีไอตัวนี้อยู่6ตัว เอามาใช้กับ6จุดตรงนี้ อันนี้คือโต๊ะ นะครับโต๊ะผมเพิ่งซื้อมามันสูง75เซนติเมตรซึ่งโต๊ะเกมเมอร์ gaming เกมอะไรก็ตามแต่มันก็จะสูง75เซนติเมตรส่วนใหญ่ก็คือเป็นมาตรฐานของมันเลย แล้วแต่ คือผมเนี่ยผมเล่นคอมมานานมากๆ ที่ผมชอบก็คือ ผมชอบมีถาดวางคีย์บอร์ดเพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราวางมืออย่างนี้แล้วผมก็จะวางมืออย่างนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันไม่เมื่อย แต่พอ โต๊ะมันสูง75ไม่มีถาดวางคีย์บอร์ด ผมก็ต้องวางมืออย่างนี้ ลึบอย่างนี้แล้วถ้าผมเอานี้ขึ้น มันก็จะวางได้พอดี แต่เห็นไหมครับว่าขามัน พอดีพื้นอยู่ แต่ว่านี่มันต้องยก เราก็แก้ด้วยการยกเก้าอี้ขึ้น ทีนี้เรายกเก้าอี้ขึ้นแล้วอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับว่ามันพอดี มันพอดีแต่ว่า ดูที่ขา ขาผมงอน้อยลง ก็คือมันสูงขึ้นนี่ผมสูง182นะ ไม่ต้องสืบว่าใครเตี้ยกว่าผมอ่ะคุณขาอย่างนี้เลยคุณจะขาลอยอย่างนี้แล้วคุณก็ต้องเอาอะไรสักอย่างมาลองขาอีกทีหนึ่งมันก็ไม่ใช่ แต่ถ้าใครที่ไม่มีปัญหากับการวางมือบนนี้ด้วยโต๊ะสูง75เซนติเมตรมันก็ไม่มีปัญหาแต่ผมมีปัญหา ผมไม่ชอบ ผมชอบที่จะอยู่อย่างนี้ให้ขาผมวางสบายๆ แล้วอันนี้ก็อยู่อย่างนี้ ดังนั้น ตรงนี้เนี่ย ผมก็จะ ไม่มีมันซะ ไม่มีมัน ข้อดีอย่างแรกคือ ผมสบาย ข้อดีที่สองคือผมจะมีที่ว่างตัวนี้เยอะมาก แล้วผมจะให้แมวมานอน หรือ คุณจะติดตั้งไอ้สิ่งนี้ แล้วคุณก็ชักออกมา แล้วให้แมวมานอนแล้วคุณก็เล่นคอมอย่างนี้ไปก็ได้ แต่ผมจะวางคีย์บอร์ดตรงนี้แล้วให้แมวมานอนตรงนี้ เมื่อคุณติดตั้งเสร็จแล้ว คุณก็จะมีที่ว่างหน้าคอมเยอะขึ้นให้แมวมานอนส่วนคีย์บอร์ด ก็จะอยู่อย่างนี้ครับนี่ แข็งแรงมากเขาเคลมว่าน้ำหนักได้5 กิโล ซึ่งก็คงประมาณนั้นแหละ นะครับแล้วก็การวางเท้าวางแขนก็จะ สบาย แน่นอนครับว่าถ้าคุณสนใจสิ่งนี้ คุณก็ตามลิงก์ไปซื้อได้เลยผมไปหามาจาก Shopee ร้านเนี้ยเขาส่งไวนะแต่ขนส่งอ่ะส่งช้า อ่ะ ถ้าถูกใจนะไปลองดู แข็งแรงมากๆสัมผัสดีมากๆ